ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เป็นคลิปในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของคนที่มีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่เป็นคนโสดนะคะ โสดแบบสนิทเลยนะคะ เช่นเดิมนะคะ ทุกท่านนะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับใคร หรือไม่มีเหตุการณ์ของเราก็ได้ตรงนี้นะคะคลิปนี้นะคะ ดูได้ทุกเพศนะ เพศหญิง เพศชาย เพศที่สาม น้องที่อยู่ในกลุ่ม แอล จี บี ที สามารถดูได้นะคะ มันอาจจะเป็นการสลับกันก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นความรักเนาะ อาจจะเป็นดวงของเขาก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตาม แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านเข้ามาใหม่ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับชาวสองของวันจันทร์นะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องราวความรักของคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ความรักของคุณกับเขาจะเป็นเช่นไร คุณเจอสถานการณ์อะไรอยู่ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะเอาละค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย อ๋อ ผู้อ่านลืมบอกไป บางทีมันอาจจะเป็นเสียงเบาหรือเสียงขาดนะคะ ทุกท่านนะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วย อาจจะเป็นที่ระบบของเรานี่แหละนะคะ ของท่านน่าจะได้ยินชัดอยู่นะคะ ก็จะพยายามให้ ได้เสียงที่แบบว่ามันน่าจะ อ่า ได้ยิน ได้ยินชัดขึ้นมามั่งแล้วค่ะ เพราะว่าปรับแต่งแล้วมัน รู้สึกว่ามันยังไม่โอเคนะคะทำไม่เป็น ต้อง ต้องยอมรับนะ นะคะ อย่าไปฝืนบางอย่างที่เราทำไม่เป็นนะคะ พอดีแอดมินไม่ ไม่อยู่ค่ะ นะคะ เอาล่ะทุกท่านนะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ บางท่านอาจจะได้ยินเสียงรถเสียงน้องแมววิ่งยังก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่ชอบ แล้วก็อึดอัดใจสามารถข้ามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เอาล่ะทุกคนมาดูกันเลยนะคะ เราจะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อนนะ หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนก่อนเนาะนะคะ มาดูกันว่าคุณเจอสถานการณ์แบบไหนนะคะ ความรู้สึกเขากับคุณตอนนี้เป็นยังไง และบทสรุปจะออกมาในแบบไหนนะคะ วันจันทร์นะคะ สถานการณ์คุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สามดาบใบที่สองนะ อ่า เจ็ดไม้เท้าใบที่สามเป็นในเรื่องของ Judgment ไพ่เจ้ากรรมนายเวร ใบที่สี่เป็นเก้าดาบ ใบที่ห้านะคะ The Emperor ใบที่หกนะคะ เป็น The Moon นะนะคะ อ่ะวันจันทร์คนที่มีประเด็นคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ มันอาจจะสะท้อนหน่อยนะทุกท่านนะ ยังไงต้องขออภัยเนาะนะคะ เอาล่ะทุกท่านนะนะคะ ผู้อ่านมองว่าจากหน้าไพ่ของคุณนะคะ ไพ่สามดาบขึ้นนะคะ คุณน่าจะเจอเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะ อ่า ถึงแม้ว่าคุณกับเขาอาจจะคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะยังไม่มีสถานะ แต่ณตอนนี้มันเหมือนว่าคุณกับเขาน่าจะเริ่มมีปัญหากันปัญหาจากการที่ว่าถ้าไม่คนเก่าของคุณก็คนเก่าของเขา มีการย้อนกลับมาในเรื่องของความสัมพันธ์ เหมือนกับ อาจจะไปรับรู้ว่าคุณกับเขามีการสานสัมพันธ์กันอยู่ ก็เหมือนรู้สึกว่าไม่พอใจ เหมือนพูดง่ายๆคือว่าเหมือนคนแบบยังหวงยังอะไรอาวรณ์อย่างเงี้ยนะคะ เนาะก็อาจจะมาสร้างความปั่นป่วนนี่แหละเขาเรียกว่าตอนอยู่ก็ไม่รักษาเขาไว้ดีๆเนาะตรงนี้นะคะทีนี้ในความรักความสัมพันธ์นะคุณมองว่า คนที่คุณดิวอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นใครก็ได้นะทุกท่านนะเป็นทางไกลต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยผู้อ่านจะไม่ระบุเนาะตรงนี้นะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะคะคุณรู้สึกว่า เขาอ่ะน่าจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังนะคะหรืออาจจะเป็นการแบบสลับกันก็ได้นะนะตรงนี้นะ ในความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าไม่มีสถานะนะตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าเวลาได้พูดคุยเวลาได้สื่อสารหรือเวลาที่แบบ อ่าเราได้พูดคุยในเรื่องของงานพูดคุยในเรื่องของกิจวัตรทั่วไปอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น motivation ให้เราแบบเป็นแรงบันดาลใจหลายๆอย่างนะคะคุณก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครถามว่าเขา รู้สึกกับเรายังไงผู้อ่านมองว่าตรงนี้นะ เขารู้สึกดีนะเพียงแต่ว่ายังไม่มั่นใจในเรื่องของหัวใจว่าเขาจะให้สถานะเราแบบไหนนะคะ คุณกับเขาน่าจะเจอเรื่องราวที่ว่า มันมีอุปสรรค ในเรื่องของการเดินทางกับการสื่อสารบางครั้งนะคะอาจจะอยู่ไกลกันอย่างที่บอกไม่สามารถที่จะมาหากันได้หรือการสื่อสารเช่นคุณอาจจะว่างช่วงแบบ แปดเก้า โมงเขาอาจจะว่างช่วงประมาณสัก ตีสี่ตีห้าสมมุตินะคะนะมันก็จะแบบเป็นอะไรที่ไม่ค่อยแบบตรงกันคุณว่างเขาไม่ว่างเขาว่างคุณไม่ว่างนะคะแต่คุณทั้งสองคนก็พยายามที่แบบประคับประคองในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะตรงนี้นะ Judgment เป็นไพ่ของเจ้ากรรมนายเวรมองอีกในแง่หนึ่งนะคะผู้อ่านมองว่าคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องราวในอดีตที่เกี่ยวข้องกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะน่าจะได้เคยแบบพูดคุยน่าจะได้เคยแบบใช้ชีวิตร่วมกันน่าจะได้เคยแบบ มีสิ่งดีๆต่อกันนะคะคนถ้าไม่มีแบบบุญเก่าแล้วก็แรงกรรมเก่านะคะก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะอันนี้ผู้อ่านยกตัวอย่างให้ดูนะคะเพราะว่าเคยสร้างบุญสร้างกรรมมาด้วยกันนะคะบางคนสร้างกรรมด้วยกันเยอะนะคะก็จะเจอแต่ความเจ็บปวดบางคน มีเรื่องราวแต่สิ่งดีๆแต่บางทีอะนะคะมันก็เป็นอะไรที่ว่า มันขาดในเรื่องศีลอย่างเงี้ยถ้าศีลไม่เสมอกันรักกันแค่ไหนก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะตรงนี้นะเนี่ยเป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรหลายๆครั้งนะคุณพยายามที่จะแบบเหมือนอยากจะ move on แล้วคุณอาจจะมองว่าเอ๊ะเขาอยากจะกลับไปหาคนเก่าหรือเปล่าอย่างเงี้ยคุณกับเขาน่าจะได้เจอกันจากอ่า งานแล้วก็การสื่อสารหรือบางคนนะคะเป็นในเรื่องของ อ่าโซเชียลก็ได้เนาะโลกออนไลน์นะคะได้หมดเลยนะคะมีการติดต่อมีการสื่อสารจากการที่ว่าพูดคุยในเรื่องของการงานกันมากกว่านะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นะต่างคนต่างแบบไม่มีใครหรืออาจจะมีแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบคาราคาซังอย่างเงี้ยนะคะคุณกับเขานะคะเหมือนกับมีเรื่องราวที่คล้ายๆกันนะ อาจจะไปเจอเรื่องราวที่แบบเจ็บปวดมาก่อนเขาก็เคยแบบโดนเทคุณก็เคยโดนเทเพราะฉะนั้นคนที่เหมือนกันน่ะนะคะก็ต้องได้มาเจอเจอกันทีนี้ปัญหาที่คุณเจอตอนนี้นะคะเหมือนกับว่า ความรู้สึกหรือทุกสิ่งทุกอย่างอะที่คุณแบบให้เขาอะคุณกลัวว่าสักวันหนึ่งอะคนคนนี้นะอยู่ดีก็หายไปจากชีวิตนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าณตอนนี้นะเราอาจจะรู้สึกว่าเราสื่อสารเราคุยกับเขาน้อยลงและคำตอบของเขาหรือคำคำพูดของเขาอ่ะมันทำให้เราคิดได้ว่า ความห่างเหินมันเริ่มเกิดขึ้นอันนี้จะเป็นความรู้สึกของคุณนะคะสำหรับตัวเขาก็ไม่ได้แบบว่านิ่งนอนใจอะไรนะคะตัวเขาเองเสียใจมากเลยไพ่เดอะมูนขึ้นนะคะ เป็นความรู้สึกเสียใจเสียใจที่ว่าทำไมก่อนหน้านี้เราก็ยังคุยกันดีทำไมก่อนหน้านี้เรายังมีแบบอ่า reaction อะไรที่แบบว่ามันยังโอเคอยู่แต่วันนี้เขาก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมเรารู้สึกแบบไม่ค่อยอยากคุยซึ่งก็เป็นอะไรที่เหมือนกับเราที่ว่าเอ๊ะทำไมแบบเขาไม่ค่อยอยากจะคุยกับเรานะเหมือนกับคนสองคนเนี่ยคิดอะไรเหมือนกันนะคะแต่คุณทั้งสองคนก็พยายามมองโลกในแง่ดีอาจจะมองว่าเออเรื่องการงานมันอาจจะยุ่งหรือเวลาที่แบบในการสื่อสารมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมคุณเจอสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะเดือนนี้นะคะ เหมือนกับว่าคนเก่าๆอ่ะกลับมา ไม่แน่ใจว่าเป็นของคุณหรือของเขานะที่กลับมาในความสัมพันธ์และมันทำให้คนคนนั้นหวั่นไหวเหมือนกับว่าเอ๊ะเราจะไปต่อข้างหน้าดีไหมหรือว่าเราจะย้อนกลับไปแบบวนลูปเดิมให้เป็นวงกลมอย่างเงี้ยก็จะมีคำถามแบบนี้ขึ้นมา สถานการณ์แบบนี้เรามาดูหน่อยว่า ตัวเขาเองรู้สึกยังไงกับคุณแล้วก็เขาคิดอะไรนะนะคะมาดูกันเนาะนะคะ เขารู้สึกยังไงนะคะแล้วก็คิดอะไรอยู่นะ ความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่เขาคิดตอนนี้เนาะไพ่ใบแรกนะ Chariot ใบที่สองนะคะแปดดาบนะคะใบที่สามนะสองเหรียญนะคะ ถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเรานะเนี่ย Chariot นะบ่งบอกได้เลยว่าเขามองว่าคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มนะคะในสิ่งที่เขาขาดหายไปอ่านไพ่ไม่ได้เอาใจใครนะคะทุกท่านนะนะคะแล้วก็บางครั้งนะเขารู้สึกว่า จริงๆแล้วมันใช่ตัวตนคุณจริงหรือเปล่าหรือว่าคุณอาจจะแกล้งเนี่ยมันทำให้เขาสับสนบางครั้งนะคะเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะบุคลิกของเราเป็นแบบนี้แต่การกระทำของเราอีกแบบนึงอ่ะมันสวนทางกันนะคะนะเขารู้สึกดีนะเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่เขาคิดไว้ก็คือว่าเมื่อเจอปัญหาแบบนี้นะคะเขามองว่าพูดคุยกันน้อยคุยกันน้อยลงคุณอาจจะบล็อกเข้าไปก็ได้หรือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะแต่ก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้คือยังชะลออยู่นะคะตอนนี้เนาะนะคะไพ่สองเหรียญคนสองคนงานสองงานของสองสิ่งอย่างที่บอกแหละนะคะมันน่าจะเป็นคนเก่าของเขาย้อนกลับมาเนาะตรงนี้นะคะคนสองคนอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนกับว่าการตัดสินใจของเขาอ่ะมันไม่เด็ดขาดทีนี้นะเหมือนกับเขาต้องการที่แบบอยากจะให้เรายังอยู่ความสัมพันธ์เหมือนกับว่าอยากจะสานสัมพันธ์กับเราต่อแต่ไม่สามารถพูดได้เนื่องจากว่าบางครั้งสิ่งที่เขาพูดไปอ่ะเราอาจจะมองว่ามันมันไม่เป็นเรื่องจริงหรอกแค่แบบพูดให้รู้สึกดีแค่นั้นเองนะคะนะสิ่งที่เขาคิดก็จะเป็นประมาณนี้นะนะคะเอาละแล้วคุณล่ะคิดยังไงนะคะ คุณคิดยังไงเอ่ย ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ สี่เหรียญใบที่สองนะ เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าใบที่สามนะคะ เป็นไพ่เก้าดาบนะ ผู้อ่านมองว่า คุณเป็นคนค่อนข้างที่แบบมีความแบบแสดงเป็นแสดงความเป็นเจ้าของนะ อี เอ็ม อาร์ เลยนะ ตรงนี้เนาะ ถ้าทางภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า อี เอ็ม อาร์ ความแสดงเป็นเจ้าของนะคะ เหมือนว่าคุณหึงคุณหวงเขามากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าไม่มีสถานะก็ตามอะ แต่เรารู้สึกว่าเราผูกพันเรารักคนนี้นะคะ เราคิดว่าเราอยากจะสานสัมพันธ์ต่ออย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้นะคะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ย ผู้อ่านมองว่าสิ่งที่คุณคาดคิดไว้อะนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์อะ คุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะให้มีใครแบบ ที่เหมาะสมกับคุณเดินเข้ามาในชีวิตเนาะ สิ่งที่คุณคาดหวังแล้วก็เป้าหมายในสิ่งที่คุณคิดไว้อะนะคะ กับเขาว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่นะคะ ตอนนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวด คุณนอนไม่หลับ คุณรู้สึกกังวลนะคะ คุณสับสนในสิ่งที่เขากระทำ คุณสับสนในสิ่งที่แบบคุณพบคุณเจออย่างเงี้ยนะคะ เอาละค่ะทุกคนนะ สถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วนะคะ มาดูว่าแล้วสรุปล่ะนะคะ คุณกับเขาอะนะคะ บทสรุปจะเป็นยังไง อ่ะ มาดูกัน บทสรุประหว่างคุณกับเขานะ ไพ่ใบแรกนะคะ แปดดาบ ใบที่สอง สี่ดาบ ใบที่สามนะคะ แปดถ้วยนะคะ ผู้อ่านมองว่าตอนนี้นะ ถึงแม้คุณไม่ได้คุยกันนะ คุณอาจจะตัดขาดกัน อาจจะไม่ได้แบบว่าจบแบบถาวรนะคะ เหมือนกับว่าเงียบไปทั้งคู่นะคะ เหมือนถอยคนละก้าวนะคะ ไพ่แปดดาบกับไพ่หกดาบนะ เหมือนถอยคนละก้าวแหละนะคะ ไพ่แปดดาบกับไพ่สี่ดาบขอโทษทีอ่ะ เหมือนกับเป็นการที่ว่าอ้าวรู้ตัวละในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่รู้ใครผิดใครถูกนะ แต่เหมือนกับว่าเราห่างกันสักพักไหม แล้วก็ถอยคนละก้าวนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาทบทวนในเรื่องของความรู้สึกว่า เราสองคนอะใจมันยังตรงกันอยู่ไหม เรายังต้องการกันอยู่ไหม ผู้อ่านมองว่าในไพ่สรุปเนี่ยนะคะ ลึกๆแล้วคุณรักกันคุณคิดถึงกันเพียงแค่แบบขอเวลาเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ อ่า มันน่าจะมีแบบหนทางที่ทำให้คุณทั้งสองคนได้เข้าใจกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนที่มีประเด็นความรักนะคะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของคนโสดค่ะ ไพ่ใบแรกของคนโสดนะ โสดแบบสนิทเลยนะ แปดเหรียญ ใบที่สองเป็นไพ่เดท ใบที่สามนะ เป็นสองดาบนะ ใบที่สี่นะคะ เป็นไพ่แปดดาบ ใบที่ห้าเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ ใบที่หกนะคะ เป็นไพ่ ราชาถือเหรียญเอาละค่ะทุกคนนะ ผู้อ่านมองว่าที่ผ่านมานะคนโสดนะคะ คุณน่าจะเจอเรื่องราวที่แบบว่า เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่เหมาะสมนะคะ อาจจะถูกใจนะคะแต่ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาหรือเปล่านะคะ คนที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนโสดนะคะ เขาน่าจะมีใครสักคนที่เป็นตัวจริงอยู่นะคะ คุณน่าจะเจอกันคุยกันจากโลกออนไลน์ หรือไม่ก็คือเจอจากการเดินทางนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มันเป็นรักสองทางเลือก คนสองคนของสองสิ่งงานสองงานนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีตัวจริงอยู่ หรือเป็นเขาก็ได้นะ เป็นการสลับกันก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ ผู้อ่านมองว่าคุณอยากจบเหมือนกับแบบว่าไม่อยากจะให้มีเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะ ต่อไปหรือเหมือนกับว่าเราอยากจะ กลับมาในความสัมพันธ์แบบเป็นมิตรภาพดีกว่า เพราะว่าคุณรู้สึกว่ายิ่งสานสัมพันธ์เท่าไหร่คุณยิ่งรักเขามากแค่นั้นนะคะ คุณต้องการจะจบนะคะ แต่ด้วยความที่คนสองคนเนาะมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เขาเรียกว่าบุญธรรมกรรมแต่งร่วมกันตรงนี้ไปโทษใครก็ไม่ได้นะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ แปดเหรียญเข้ามาเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะนะคะ คุณกับเขาอ่ะน่าจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน บางคนอาจจะช่วยในเรื่องของการเงินก็ได้ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยเป็นใครก็ได้นะคะ เป็นต่างชาติก็ได้ เป็นชาติเดียวกันก็ได้นะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยนะคะ แปดเหรียญน่ะ มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ บางคนอาจจะพร้อม บางคนอาจจะยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ว่าเป็นการ support นะคะ ซึ่งกันและกันนะ ตรงนี้นะคะ ในความสัมพันธ์อย่างที่บอกนะว่า เราอาจจะมองออกว่าคนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่ take care ดูแลเราดีนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่า อ่าเป็นไพ่ในเรื่องของสองทางเลือก ผู้อ่านมองว่าคนคนนี้น่าจะเลือกใครไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่าถึงแม้เขาอะนะคะ จะมีตัวจริงตัวตนอยู่แล้วก็ตามนะ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะแบบตัดความสัมพันธ์กับทางโน้นได้ แล้วก็ไม่อยากจะตัดความสัมพันธ์กับเราได้ อยากจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไปไปกลับๆอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้หกดาบนะคะ บ่งบอกว่าตัวของคุณเองนะ ตอนนี้คุณไม่พร้อมเปิดใจเลยอะนะคะ มีคนเข้ามาก็จริงนะ ส่วนมากเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ คุณไม่พร้อมเปิดใจ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยทั้งกายและใจ เพราะที่ผ่านมาคุณทุ่มเทมาก คนโสดนะคะ คนที่คุณเคยคุยด้วยเนี่ย เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี แล้วก็มีโปรไฟล์ดีนะคะ นะคะ ณ ตอนนี้นะ คนโสดนะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ จะเข้ามาปลอบโยน เข้ามาทำให้คุณแบบรู้สึกดี ตัวคุณเองยังปิดกั้นหัวใจอยู่เลย คุณไม่อยากจะมีใคร คุณไม่อยากจะแบบสื่อสารกับใคร มันเหมือนกับว่ามันอิ่มตัวแล้วในเรื่องของความรัก คุณจะมุ่งในเรื่องของการงานและการเงินมากกว่า ผู้อ่านมองแบบนี้นะคะ ราชาถือเหรียญเห็นไหมว่า ไม่ว่าคนคนนั้นนะ จะเป็นคนที่แบบล่ำซำ เป็นคนที่แบบ คือทำให้คุณได้สบายอะทั้งชาติอะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ตรงเนี้ย คุณก็ไม่ได้แบบว่าต้องแบบ ชอบหรือรู้สึกดีกับเขาอะกลับกลายกับว่าคุณรู้สึกว่าเออโอเคนะเป็นแบบเนี้ยฉันก็ดีอยู่แล้วนะคะเหมือนกับว่าเราไม่ได้ให้สถานะกับใครนะคะเราคุยกับใครก็ได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดนะถามว่าตัวคุณเองเนี่ยเดือนนี้เป็นยังไงผู้อ่านมองว่าถ้าคุณเปิดใจนะคะก็จะมีคนเข้ามานะคะไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม คนแน่นอนนะคะแต่มองแล้วอะนะคะ คุณน่าจะอยากอยู่คนเดียวอยากจะแบบใช้ชีวิตเงียบๆหรือไม่ก็คือช่วงระยะเวลาเนี้ยคุณน่าจะคิดถึงเรื่องราวเก่าคนเก่าๆแล้วก็ประกอบกับตัวคุณเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีไม่ยอมง้อไม่ยอมงอไม่ยอมอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกับว่า ในความสัมพันธ์อะคนโสดนะเหมือนกับคุยเล่นอะคุยแบบ ขำๆคุยหยอกคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณไม่ได้จริงใจเพราะที่ผ่านมานะคะมันพังไปหมดแล้วในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ อ่าเราแบบเคยสานสัมพันธ์มานะคะทีนี้พอมาถึงตรงนี้คุณตัดสินใจเลยว่า ยังไงซะก็คือแบบถ้าคุยแก้เหงาอะได้แต่ถ้าเกิดว่าจะให้แบบสานสัมพันธ์เป็นคู่รักคุณยังไม่เปิดใจนะนะคะคนวันจันทร์นะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะประจำเดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะยังไงก็ต้องขออภัยเนาะบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับใครนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูว่าชอบเนาะในคลิปนี้นะคะสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในเรื่องของความรักเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ